ชีวิตคุณไม่ได้ขาดแรงบันดาลใจ แต่มันขาดไฟที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนทุกอย่าง คลิปนี้จะปลุกนักล่าในตัวคุณ ให้คุณกล้าฝัน กล้าทำ และกล้าสำเร็จ อย่าแค่ฟัง จงลงมือ เพราะคนที่ล่าเท่านั้นถึงจะได้ครอบครอง
หนึ่ง ฝันไว้ไม่พอถ้าคุณไม่ลุกขึ้นล่า คุณรู้ไหม ทุกคนบนโลกนี้มีความฝัน ฝันอยากรวย ฝันอยากมีอิสระ ฝันอยากมีเวลา ฝันอยากประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ลืมไปก็คือ ฝันมันไม่เคยทำให้ใครสำเร็จเลย คนที่สำเร็จคือคนที่ลุกขึ้นล่า ไม่ใช่คนที่นอนหลับฝันกลางวัน ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตคุณ มีสักกี่ครั้งที่คุณบอกตัวเองว่าจะทำ แต่สุดท้ายก็แค่คิดแล้วเงียบไป คุณฝันไว้มากแค่ไหนมันไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือ คุณลุกมาทำมันจริงหรือยัง คนทั่วไปชอบคิดว่า ขอแค่มีแรงบันดาลใจแล้วพรุ่งนี้จะเปลี่ยนชีวิต ขอแค่มีกำลังใจจากใครสักคนแล้วจะกล้าลงมือ แต่คุณรู้ไหม คนที่รอแรงบันดาลใจคือนักฝัน แต่คนที่สร้างแรงกระทำคือนักล่า นักล่าไม่รอให้รู้สึกพร้อม นักล่าไม่ถามว่าเหนื่อยไหม นักล่าไม่สนว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เพราะเขาไม่ได้ขออนุญาตโลก เขาลงมือทำและทำให้โลกต้องเชื่อในตัวเขาเอง ชีวิตคุณตอนนี้เป็นอย่างไร ถ้ายังไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ มันมีอยู่สองทางที่คุณเลือกได้ทันที หนึ่ง กลับไปฝันต่อบนเตียงอุ่นๆ เราใช้ชีวิตแบบเดิม หรือลุกขึ้นล่า แม้จะไม่มีใครเชื่อในตัวคุณก็ตาม คุณเลือกได้ แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่คุณเลือกไม่ทำ ชีวิตคุณก็จะไม่เปลี่ยน มีคนเคยบอกว่า คนที่ล้มเหลวไม่ใช่เพราะไม่มีโอกาส แต่เพราะเขาปล่อยโอกาสให้ผ่านไปเฉยๆ คุณมีโอกาสทุกวัน คุณมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันกับทุกคน แต่สิ่งที่คุณไม่มีคือข้ออ้างอีกต่อไป อย่าบอกตัวเองว่าพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม เพราะความฝันมันจะไม่มีวันขยับ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ขยับตัวเองก่อน ฟังให้ดีนะ คนที่ประสบความสำเร็จบนโลกนี้ เขาไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด เขาคือคนธรรมดาที่ไม่ยอมอยู่เฉย เขาทำในวันที่เหนื่อย เขาทำในวันที่ไม่มีแรง เขาล้มและเขาลุกเร็วกว่าใคร และคุณก็ทำได้ คุณอาจจะไม่เชื่อในตัวเองตอนนี้ แต่นั้นไม่สำคัญ เพราะเมื่อคุณเริ่มล่า ความมั่นใจมันจะวิ่งตามคุณมาเอง อย่าหยุดที่แค่อยาก อย่าหยุดที่แค่คิดว่า และอย่าหยุดที่แค่พูดกับตัวเองซ้ำๆว่าจะเริ่ม มันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องทำจริง เพราะฝันไว้ไม่พอ ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นล่า ไม่มีใครเอาชีวิตที่คุณอยากได้มายัดใส่มือคุณ คุณต้องแย่งมันมา คุณต้องล่ามันด้วยตัวคุณเอง หยุดฟังตอนนี้แล้วเขียนหนึ่งอย่างที่คุณจะล่าในวันนี้ แล้วลุกขึ้นทำให้มันเกิดขึ้น ไม่ใช่พรุ่งนี้ แต่คือตอนนี้
สอง ความกลัวจะฆ่าคุณก่อนความล้มเหลว มีคนมากมายที่ไม่ได้ล้มเหลวเพราะพยายามแล้วไม่สำเร็จ แต่เขาล้มเหลวเพราะไม่เคยแม้แต่จะเริ่ม ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความฝัน ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีศักยภาพ แต่เพราะเขามีความกลัวฝังอยู่ในหัว ฝังลึกซะจนมันกลายเป็นกรงขังที่ขังเขาไว้ทั้งชีวิต คุณเคยเป็นไหม กลัวเริ่ม กลัวล้ม กลัวโดนดูถูก กลัวไม่ดีพอ กลัวจะเสียเวลา เสียหน้า หรือแม้แต่เสียตัวตนเดิม ความกลัวพวกนี้ฟังดูสมเหตุสมผลนะ แต่มันคือกับดักที่โหดร้ายที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่ขังคุณไว้ แต่มันหลอกให้คุณเชื่อว่า ความปลอดภัยสำคัญกว่าความสำเร็จ แต่ฟังให้ดี ไม่มีเส้นทางไหนที่ปลอดภัยและสำเร็จในเวลาเดียวกัน คุณไม่มีวันก้าวหน้า ถ้ายังมัวแต่ก้าวหลบ คุณไม่มีวันเปลี่ยนชีวิต ถ้ายังเลือกใช้ชีวิตแบบเดิม คุณไม่มีวันได้มันมา ถ้ายังไม่กล้าเสี่ยงอะไรเลย ลองมองดูชีวิตคนที่คุณชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจระดับโลก นักกีฬา ผู้ประกอบการ หรือแม้แต่นักสร้างแรงบันดาลใจ คุณคิดว่าพวกเขาไม่เคยกลัวเหรอ เขากลัว แต่เขาไม่หยุด เขาสั่น แต่เขาก้าวไปข้างหน้า เขารู้ว่าความกลัวไม่ได้หายไป มันแค่ถูกทับด้วยการลงมือทำซ้ำ จิตใจมนุษย์จะถูกออกแบบมาให้เอาตัวรอด แต่มันไม่เคยถูกออกแบบมาให้ประสบความสำเร็จ และนั่นคือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่เลือกความสบายมากกว่าความเติบโต เลือกความชัวร์มากกว่าความท้าทาย อยู่กับความกลัวมากกว่าการชนมันให้แตก ความกลัวมันไม่มีทางหาย แต่มันแพ้ความกล้าเสมอ กล้าในที่นี้ไม่ใช่ไม่รู้สึกกลัว แต่คือ แม้กลัว ฉันก็จะทำ แม้เสียงในหัวจะค้าน ฉันก็จะเดิน คุณต้องถามตัวเองว่า คุณจะยอมให้ความกลัวฆ่าความฝันของคุณ หรือคุณจะฆ่าความกลัวด้วยการลงมือทำ ชีวิตที่ดีที่สุดของคุณอยู่หลังความกลัว สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ มันอยู่ถัดจากกำแพงที่คุณไม่กล้าก้าวข้าม แล้วคุณจะยืนมองกำแพงไปอีกกี่ปี คุณจะใช้ข้ออ้างไปอีกกี่ครั้ง ลองนึกภาพตัวเองอีกสิบปีข้างหน้า คุณจะรู้สึกอย่างไร ถ้ายังยืนอยู่ที่เดิม เพียงเพราะวันหนึ่ง คุณเคย กลัวที่จะเริ่ม
ความล้มเหลวไม่ได้น่ากลัวเท่ากับไม่เคยเริ่มต้น ความผิดพลาดไม่ได้น่ากลัวเท่ากับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อย่าให้ความกลัวมันกลายเป็นเครื่องมือฆ่าคุณทั้งเป็น คุณไม่ต้องพร้อม คุณไม่ต้องรู้ทุกอย่าง คุณไม่ต้องมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณแค่ต้องเริ่ม แค่ลงมือ แค่เดินไปทั้งที่ยังกลัว และปล่อยให้ทุกย่างก้าวของคุณเป็นบทพิสูจน์ จิตวิทยาง่ายๆที่เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นพลังได้ทันที หนึ่ง เขียนมันออกมา เขียนให้ชัดว่ากลัวอะไร แล้วอะไรจะเกิดขึ้นจริงๆเท่ามันแย่ที่สุด สอง ถามกลับไป สิ่งที่คุณกลัวมันจริงไหม หรือคุณแค่จินตนาการเกินเหตุ สาม ย่อยเป้าหมายให้เล็กลง อย่าคิดจะปีนภูเขาในวันเดียว ให้เริ่มจากก้าวเล็กๆ สี่ ลงมือแม้กลัว จำไว้ว่าคุณไม่ต้องหายกลัวถึงจะทำ แค่กลัวแต่ทำก็พอ ห้า ซ้อมความกล้า ยิ่งทำยิ่งชิน ยิ่งกล้าขึ้นโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้เขียนหนึ่งอย่างที่คุณกลัวที่สุด แล้วถามตัวเองว่าคุณจะปล่อยให้สิ่งนี้ควบคุมฉันต่อไป หรือจะกล้าทำมันให้จบสักที ความกลัวจะฆ่าคุณก่อนความล้มเหลว ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นเผชิญหน้า แล้วลงมือทำเดี๋ยวนี้
สาม ไม่มีพรสวรรค์ ใช้พรแสวงให้แซงทุกคน เคยรู้สึกไหม เวลาที่คุณมองคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วพูดกับตัวเองว่า เขาเก่งกว่าอยู่แล้ว เขามีพรสวรรค์ตั้งแต่เกิด ฉันไม่เหมือนเขาหรอก ประโยคแบบนี้ฟังดูสมเหตุสมผล แต่จริงๆแล้วมันคือข้ออ้างแบบซ่อนมีด ที่คุณใช้ฆ่าความสามารถของตัวเองช้าๆ โดยไม่รู้ตัว เราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่า คนที่จะสำเร็จต้องมีพรสวรรค์ ต้องเก่งตั้งแต่เกิด ต้องทำได้โดยธรรมชาติ แต่คุณรู้ไหมว่า คนที่อยู่บนยอดเขาเกือบทั้งหมด ไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์มากที่สุด แต่คือคนที่ไม่หยุดปีน แม้จะไม่มีอุปกรณ์ดีๆเหมือนใคร พรสวรรค์อาจให้คุณได้จุดเริ่มต้นที่ดี แต่พรแสวงให้คุณไปถึงเส้นชัยได้จริง เพราะพรสวรรค์นั้นหมดได้ แต่ความพยายามไม่เคยหมด พรสวรรค์มีข้อจำกัด แต่พรแสวงไม่มีเพดาน คนที่เก่งโดยธรรมชาติจะหยุดเมื่อเริ่มเหนื่อย แต่คนที่สร้างตัวเองขึ้นมาจะไปต่อแม้จะหมดแรง และสุดท้ายใครจะเหลืออยู่ ถ้าวันนี้คุณยังไม่เก่ง ไม่เป็นไร คุณแค่ต้องกล้ารับความจริงว่า ฉันต้องฝึกให้มากกว่าคนอื่น แค่นั้นเอง คุณไม่ต้องมีของ แค่คุณมีไฟก็พอ อย่ารอให้พรสวรรค์มาเคาะประตูบ้าน อย่ารอวันที่คุณจะเก่งเองแบบปาฏิหาริย์ เพราะความเก่งมันไม่ได้มาเอง มันมาด้วยการลงมือซ้ำจนโลกจำคุณได้เอง นักกีฬาไม่ได้เก่งเพราะเกิดมาพร้อมกล้าม เขาเก่งเพราะฝึกจนปวดกล้าม นักดนตรีไม่ได้เทพเพราะมีพรสวรรค์ แต่เขาฝึกทุกวันจนเสียงเครื่องดนตรีกลายเป็นภาษาที่สอง แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะเลิกอ้างแล้วลุกมาสร้าง เพราะต่อให้คุณไม่เก่งตอนเริ่ม แต่ถ้าคุณไม่หยุด คุณจะเกินกว่าที่คุณเคยฝันไว้ และคนที่เคยดูถูกคุณจะต้องหันกลับมาถามตัวเองว่า เขาทำได้ยังไง คำตอบง่ายมากครับ เขาไม่รอพรสวรรค์ เขาใช้พรแสวง ล่าทุกอย่างที่เขาต้องการ จิตวิทยาเปลี่ยนแรงอิจฉาให้กลายเป็นแรงสร้าง หนึ่ง อย่าเปรียบเทียบตอนเริ่มของคุณกับกลางทางของคนอื่น ทุกคนเริ่มจากศูนย์ ไม่มีใครข้ามเส้นชัยตั้งแต่วันแรก สอง หันความอิจฉาให้กลายเป็นแรงผลัก คนที่คุณอิจฉาเท่ากับต้นแบบของสิ่งที่คุณก็เป็นได้ ถ้าคุณเลือกจะล่า สาม กำหนดเวลาเรียนรู้รายวัน ไม่ต้องเยอะ แค่ทุกวันก็พอ หนึ่งชั่วโมงต่อวัน เท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงต่อปี และนั่นคือสิ่งที่คนธรรมดาใช้แซงคนที่มีพรสวรรค์ที่หยุดพัฒนา สี่ พาตัวเองไปอยู่ในวงคนขยัน ไม่ใช่วงคนบ่น สภาพแวดล้อมที่ดีคือเชื้อเพลิงที่ทำให้พรแสวงลุกเป็นไฟ ห้า บันทึกพัฒนาการตัวเองทุกสัปดาห์ เพื่อให้คุณเห็นว่าแม้จะช้าแต่คุณขยับอยู่เสมอ วันนี้หยิบสิ่งที่คุณไม่ถนัดขึ้นมา แล้วให้สัญญากับตัวเองว่า ฉันจะทำสิ่งนี้ทุกวันจนมันเป็นจุดแข็งของฉัน พรสวรรค์ไม่ใช่คำสาป แต่ข้ออ้างต่างหาก และคนที่มีพรแสวงจริงๆ จะไม่รอใครมาให้โอกาส เขาจะสร้างโอกาสด้วยมือเปล่า เพราะไม่มีพรสวรรค์ ไม่ใช่ปัญหา แต่ไม่มีความพยายาม นั่นแหละคือของจริงที่น่ากลัว สี่ อย่าใช้ชีวิตเหมือนเหยื่อ ถ้าคุณเกิดมาเป็นนักล่า เคยรู้สึกไหมว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม ว่าคนบางคนเกิดมาพร้อมโอกาส ในขณะที่คุณต้องกัดฟันทุกก้าว ใช่ คุณอาจไม่ได้เริ่มต้นด้วยความได้เปรียบ แต่ฟังให้ดี มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องจบแบบเสียเปรียบ เพราะสิ่งที่กำหนดชีวิตคุณไม่ใช่จุดเริ่ม แต่คือท่าทีที่คุณเลือกใช้ คุณจะเป็นนักล่าหรือจะยอมอยู่แบบเหยื่อ เหยื่อรอให้ใครมาเมตตา เหยื่อหวังให้โลกเปลี่ยนให้เหมาะกับตัวเอง เหยื่อยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่นักล่าเขาเปลี่ยนตัวเองให้เหมาะกับโลก เขาไม่ขอความเห็นใจ เขาแค่ลงมือแล้วเอาสิ่งที่ต้องการมาให้ได้ ไม่ว่าจะต้องเจออะไร คุณต้องกล้าถามตัวเองตรงๆ ว่าทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตเหมือนนักล่าหรือเหยื่อ คุณตื่นขึ้นมาแล้วลุย หรือแค่อยู่ไปวันๆ คุณแก้ปัญหาหรือแค่บ่น คุณเผชิญหน้ากับความจริง หรือหลบอยู่หลังข้ออ้างเดิมๆ อย่าโกหกตัวเองอีกเลย เพราะทุกวันที่คุณใช้ชีวิตแบบเหยื่อ คือวันที่คุณทิ้งอำนาจในตัวเองไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว ลองนึกถึงสัตว์นักล่าในธรรมชาติ มันไม่รอให้เยอะเย้าเหยื่อเดินมาหามัน มันไม่ถามว่าเหนื่อยไหม หิวหรือยัง มันแค่ล่า เพราะมันรู้ว่าถ้าไม่ล่าก็อดตาย ชีวิตคุณก็เหมือนกัน คุณอาจจะไม่ตายจริงๆ แต่คุณกำลังอดตายทางความฝันทุกวัน ถ้าคุณยังไม่เริ่มล่า ทำไมบางคนถึงพุ่งทะยานได้ ทั้งที่เขาไม่ได้เก่งกว่าคุณ คำตอบมีแค่หนึ่งเดียว เขาไม่ยอมเล่นบทเหยื่อ เขาไม่สนว่าเคยพังมาแค่ไหน เขาไม่แคร์ว่ามีใครคอยซ้ำ เขาแค่เลือกยืนขึ้นทุกครั้งที่ล้ม และทุกครั้งที่ยืน เขาแกร่งขึ้น คุณต้องเลือก จะเป็นคนที่เอาแต่พูดว่า เพราะเขามีเส้น เพราะฉันไม่มีเวลา เพราะบ้านฉันจน เพราะไม่มีใครช่วย หรือจะเป็นคนที่บอกตัวเองว่า พอแล้วกับข้ออ้าง ถึงเวลาของฉันแล้ว ไม่มีใครช่วย ก็จะลุยคนเดียว อย่าลืมว่าโลกนี้ไม่เคยสงสารเหยื่อ แต่มันยอมศิโรราบให้นักล่า อยากสำเร็จต้องลุกขึ้นสู้ อยากรวยต้องลุกขึ้นลุย อยากเปลี่ยนชีวิตต้องเลิกยอมแพ้ จิตวิทยาเปลี่ยนตัวเองจากเหยื่อเป็นนักล่า หนึ่ง หยุดบ่นแล้วลงมือทันที ทุกครั้งที่จะบ่นให้เปลี่ยนมันเป็นคำถามว่า ฉันจะแก้ยังไง สอง หยุดใช้คำว่า เพราะว่า แล้วเปลี่ยนเป็น ฉันจะทำยังไงต่อ เหยื่อใช้ข้ออ้าง นักล่าใช้แผนรับมือ สาม จำไว้ว่าคุณมีทางเลือกเสมอ ไม่มีใครขังคุณได้นอกจากตัวคุณเอง สี่ ล้อมตัวเองด้วยคนที่ไม่ยอมแพ้ เพราะพลังของวงล้อมจะดึงคุณขึ้นหรือฉุดคุณลง ห้า ปลุกเป้าหมายทุกวัน ไม่ใช่แค่ปลุกนาฬิกา ตื่นเช้ามาเพื่อล่าไม่ใช่แค่รอด เขียนลงในสมุดของคุณตอนนี้ว่า ฉันไม่ใช่เหยื่อ ฉันคือนักล่า แล้วลงมือทำหนึ่งอย่างที่แสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้แค่พูด แต่คุณล่าอยู่จริงๆ หยุดให้ชีวิตคุณอยู่ในโหมดรอ หยุดให้คนอื่นกำหนดทิศทางให้คุณ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ในกรง คุณเกิดมาเพื่อไล่ล่า เพราะถ้าคุณไม่ล่า คุณก็จะถูกล่า อย่าใช้ชีวิตเหมือนเหยื่อ ถ้าคุณเกิดมาเป็นนักล่า
ห้า คุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด แค่ยังไม่ใช้มัน ขอถามตรงๆ คุณเคยรู้สึกไหมว่า ฉันน่าจะทำได้มากกว่านี้ ว่าลึกลงไปในตัวคุณ มันมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ถูกปลดปล่อยออกมา คุณเคยรู้ไหมว่า สิ่งที่ฉุดคุณไว้ไม่ใช่โชคชะตา ไม่ใช่คนรอบข้าง ไม่ใช่สถานการณ์ แต่คือตัวคุณเอง มนุษย์ทุกคนมีพลังซ่อนอยู่ในตัว แต่ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ใช้มันเลย แม้แต่นิดเดียว พลังในการเปลี่ยนแปลง พลังในการลุกขึ้นใหม่ พลังในการฝืนความกลัว พลังในการสร้างเส้นทางของตัวเอง มันอยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว แค่คุณไม่เคยเรียกมันออกมาใช้ เพราะอะไร เพราะคุณถูกฝึกมาให้อยู่นิ่งๆ คุณถูกสอนให้ไม่ฝันใหญ่เกินไป คุณถูกทำให้เชื่อว่า อย่าเยอะ อย่าเสี่ยง อย่าบ้าไปหน่อยเลย โลกไม่ได้สั่งให้คุณล้ม แต่มันกล่อมให้คุณยอมแพ้แบบเงียบๆ โดยที่คุณยังนั่งยิ้มอยู่ ฟังให้ดีนะ คุณไม่อ่อนแอหรอก คุณแค่ถูกกดไว้ จนลืมไปว่าคุณมีแรง คุณไม่ขี้แพ้หรอก คุณแค่ไม่เคยทุ่มสุดตัวสักครั้งเดียว เวลาคุณถูกกดดันจริงๆ เวลาคุณถึงทางตัน เวลาที่ไม่มีใครช่วย คุณถึงเพิ่งได้รู้ว่า ตัวคุณจริงๆ แข็งแรงกว่าที่คิด แล้วทำไมต้องรอให้ชีวิตพัง คุณถึงจะยอมดึงพลังในตัวคุณออกมา อย่ารอให้ชีวิตมันบังคับ จงเลือกเองว่าจะใช้พลังนั้นตอนนี้ ก่อนที่โลกจะโยนบททดสอบโหดๆใส่คุณ เพราะคนที่ลุกได้ตอนโดนผลัก ไม่ใช่คนเก่ง แต่คือคนที่รู้ว่าตัวเองไม่ได้อ่อนแออย่างที่เคยคิด และคุณก็เป็นแบบนั้น คุณแค่ลืมพลังของตัวเองไปเท่านั้นเอง
ลองสังเกตชีวิตตัวเองดูดีๆ เคยไหมว่าคุณไม่อยากทำแต่พอทำจริงๆกลับทำได้ เคยไหมว่าคุณคิดว่าจะท้อแต่สุดท้ายก็กลับสู้ต่อ เคยไหมว่าคุณบอกตัวเองว่าไม่ไหวแล้วแต่ยังอยู่ถึงวันนี้ นั่นแหละคือหลักฐานว่าพลังของคุณมันมีอยู่จริง คุณแค่ไม่ใช้มันในวันที่ยังไม่จำเป็นเท่านั้น ถึงเวลาที่คุณต้องบังคับตัวเองให้ใช้พลังนั้นแล้ว ไม่ใช่รอให้ชีวิตมาบีบให้ใช้ อย่าปล่อยให้ตัวเองเก่งแค่ตอนใกล้พัง เก่งตอนนี้เลยได้ไหม จิตวิทยาปลดล็อกพลังในตัวคุณ หนึ่ง เปลี่ยนจากคำว่าฉันไม่เก่งเป็นฉันยังไม่ลอง คุณไม่เคยรู้ว่าคุณทำได้ถ้าคุณไม่ลองเดินเข้าไปชนมัน สอง ล้มบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ต้องลุกไว คนที่เก่งไม่ใช่คนไม่ล้มแต่คือล้มแล้วลุกเร็วกว่าใคร สาม ทำในวันที่ไม่อยากทำ ถ้าคุณฝึกตัวเองให้ลงมือแม้ไม่มีอารมณ์คุณจะกลายเป็นเครื่องจักรที่ไม่มีใครหยุดได้ สี่ ย้อนดูว่าฉันผ่านอะไรมาได้บ้าง ทุกครั้งที่คุณผ่านอะไรมามันคือหลักฐานว่าคุณมีพลังในตัวมากกว่าที่คุณจำได้ ห้า ประกาศกับตัวเองว่าไม่มีใครมาช่วยแล้วลุกขึ้นทันที เมื่อคุณหยุดหวังพึ่งใครพลังของคุณจะเริ่มตื่นขึ้นทันที เขียนลงสมุดหรือโพสต์ไว้ที่ไหนก็ได้ว่า ฉันมีพลังมากกว่าที่ฉันคิดและวันนี้ฉันจะเริ่มใช้มัน แล้วลงมือทำสิ่งหนึ่งที่คุณเคยผัดวันประกันพรุ่งมาตลอด ไม่ต้องเยอะแค่ให้สมองคุณรู้ว่า คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป คุณไม่ต้องรอพิเศษคุณไม่ต้องรอจังหวะ คุณไม่ต้องรอให้ใครมาเชื่อ คุณต้องแค่เชื่อว่า พลังในตัวคุณ มันตื่นขึ้นได้ถ้าคุณกล้าลงมือ วันนี้ไม่ใช่วันธรรมดา วันนี้คือวันที่พลังในตัวคุณเริ่มถูกปลุก
หก ไม่มีใครมาช่วยคุณ และนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครเห็นค่า ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครสนใจว่าคุณพยายามแค่ไหน อย่าเพิ่งหมดหวังนะ เพราะวันนี้คุณกำลังจะได้ยินความจริงบางอย่าง ที่อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิตคุณไปตลอดกาล ฟังให้ดี ไม่มีใครมาช่วย ฟังดูโหดใช่ไหม แต่ขอให้คุณเปิดใจ เพราะความจริงข้อนี้คือ ของขวัญที่ซ่อนอยู่ในความเจ็บปวด ลองคิดดีๆ ถ้าทุกครั้งที่คุณล้ม แล้วมีคนมาพยุง ถ้าทุกครั้งที่คุณเหนื่อย แล้วมีคนล่าคุณต่อ คุณจะไม่มีวันได้รู้ว่า คุณเดินได้ด้วยตัวเอง จุดเปลี่ยนของชีวิตหลายคนไม่ได้เกิดขึ้นตอนมีคนช่วย แต่เกิดขึ้น ตอนที่ไม่มีใครเหลือเลย ตอนที่ไม่มีใครโทรมา ตอนที่ไม่มีใครเชื่อ ตอนที่ไม่มีใครให้คำปรึกษา นั่นแหละ คือวินาทีที่คุณปลุกพลังนักล่าออกมาได้จริงๆ สิ่งที่คนเก่งมีไม่ใช่ต้นทุน แต่คือระบบในใจที่ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องให้ใครชม ไม่ต้องให้ใครดัน ไม่ต้องให้ใครเห็นค่า แต่ลงมือเพราะรู้ว่าตัวเองนี่แหละคือคนเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ ลองถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้ไม่มีใครเลย ฉันยังอยากเดินต่อไหม ถ้าคำตอบคือ ใช่ ขอแสดงความยินดี คุณกำลังเข้าใกล้ภาวะนักล่าระดับสูง เพราะคุณไม่ได้รอคำชม ไม่ได้รอความรัก ไม่ได้รอแรงบันดาลใจจากใคร แต่คุณสร้างแรงผลักจากข้างใน และนั่นคือพลังที่ไม่มีใครเอาไปจากคุณได้ จิตวิทยาเบื้องหลังความไม่มีใคร หนึ่ง มนุษย์จะโตจริงก็ต่อเมื่อขาดคนดูแล การเติบโตที่ทรงพลังที่สุดมาจากความโดดเดี่ยวที่เจ็บปวดที่สุด สอง เมื่อคุณไม่หวังจากใคร คุณจะไม่ผิดหวัง คนที่ไม่ขออะไรจากใครเลย จะควบคุมอารมณ์ได้เสมอ สาม เมื่อคุณไม่พึ่งพิง คุณจะเริ่มเคารพตัวเอง เพราะคุณรู้ว่าทุกความสำเร็จเกิดจากสองมือของคุณ อย่าเรียกร้องจากโลก อย่าขอความเห็นใจจากใคร เพราะคนที่ทำได้มากที่สุดให้คุณก็คือคุณเอง คุณจะร้องไห้ก็ได้ จะเหนื่อยก็ได้ แต่ขออย่างเดียว อย่าหยุดเดิน ไม่มีใครช่วยคุณเหรอ ดีแล้ว เพราะนั่นแปลว่า เครดิตทั้งหมดจะเป็นของคุณล้วนๆ คุณกำลังสร้างพลังบางอย่างที่เรียกว่า ความเชื่อมั่นแบบไม่ต้องการพยาน ไม่ต้องการเสียงปรบมือ ไม่ต้องการเวที ขอแค่มีหัวใจนักล่าที่พร้อมเดินแม้ลำพัง และถ้าคุณทำแบบนั้นได้ วันหนึ่ง โลกทั้งใบจะต้องหันกลับมามองคุณด้วยสายตาใหม่ทั้งหมด เขียนสามสิ่งที่คุณเคยผ่านมันมาได้ลำพัง และพูดกับตัวเองว่า ฉันรอดมาได้ เพราะฉันไม่เคยยอมแพ้ตัวเอง จำไว้ ทุกครั้งที่คุณไม่ยอมพึ่งใคร คุณกำลังยกระดับตัวเองขึ้นอีกขั้น อย่ารอความเมตตาจากโลก จงสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเอง เพราะโลกนี้ให้รางวัลกับคนที่ไม่รอใคร และวันนี้ คุณคือคนคนนั้น
เจ็ด สุดทางของนักล่าไม่ใช่เงิน แต่คืออิสรภาพ คุณรู้ไหมว่า สัตว์นักล่าที่เก่งที่สุดในโลกไม่ได้ล่าเพราะหิว แต่มันล่าเพราะมันเลือกได้ว่าจะกินเมื่อไหร่กับอะไร และคุณในวันนี้ก็เหมือนกัน คุณไม่ได้ตื่นแต่เช้าเพราะจำเป็น ไม่ได้ทำงานหนักเพราะจน ไม่ได้ลุยชีวิตเพราะอยากแข่งกับใคร แต่คุณกำลังฝึกตัวเองให้พร้อมล่าอย่างอิสระ ไม่ใช่ล่าเพราะโลกสั่ง แต่ล่าเพราะฉันเลือกแล้วว่าฉันจะมีชีวิตแบบไหน ฟังให้ดี อิสรภาพไม่ใช่สิ่งที่ใครให้คุณได้ มันคือสิ่งที่คุณต้องแย่งคืนมา ด้วยน้ำมือของตัวเอง และคุณจะไม่มีวันได้มันมา ถ้ายังปล่อยให้โลกเป็นคนกำหนดว่าคุณต้องใช้ชีวิตแบบไหน ลองดูชีวิตของคนทั่วไป ตื่นเช้าแบบงงๆ ใช้ชีวิตเหมือนโดนไล่ หาเงินเหมือนหายใจ รอเสาร์อาทิตย์เหมือนนักโทษรอวันปล่อยตัว พอหมดวันก็กลับบ้าน นอนหลับแบบไม่ได้ภูมิใจ แล้ววนลูปต่อไปแบบไม่รู้ว่าตัวเองล่าอะไรอยู่ แต่ถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ ถ้ายังฟังถึงตอนนี้ แปลว่าคุณไม่ใช่เหยื่อ คุณกำลังจะกลายเป็นนักล่าที่ไม่ได้เอาชนะแค่เงิน แต่กำลังครองเกมชีวิตทั้งกระดาน จิตวิทยาแห่งอิสรภาพที่แท้จริง หนึ่ง คนมีอิสรภาพไม่ได้หนีระบบ แต่ควบคุมระบบได้ คุณอาจจะยังต้องทำงาน ยังต้องหาเงิน แต่คุณเลือกเงื่อนไขได้เอง สอง อิสรภาพเกิดจากวินัย ไม่ใช่ความฝัน คนส่วนใหญ่ฝันถึงชีวิตอิสระ แต่มีน้อยคนที่ยอมลงมือทำจนได้มา สาม อิสรภาพเริ่มต้นจากการยอมรับว่าไม่มีใครมาช่วย เมื่อคุณเลิกหวังพึ่งใคร คุณจะเริ่มสร้างระบบที่พึ่งได้จริง คือตัวคุณเอง เป้าหมายของคุณไม่ใช่แค่รวย แต่คือมีสิทธิ์เลือก จะทำหรือไม่ทำ จะอยู่หรือไป จะรับงานหรือปฏิเสธ จะใช้เวลาวันนี้ยังไง โดยที่ไม่ต้องขอโทษใคร นั่นแหละคือรางวัลที่แท้จริงของนักล่า
อย่าเข้าใจผิดว่า อิสรภาพเท่ากับเกษียณแล้วไม่ทำอะไร อิสรภาพเท่ากับรวยล้นฟ้าแบบเศรษฐีพันล้าน อิสรภาพคือไปเที่ยวทุกวันโดยไม่มีเป้าหมาย ไม่ใช่เลย อิสรภาพคือการได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณเลือกเอง โดยที่ไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง และคุณจะไม่มีวันมีมัน ถ้าคุณยังยอมให้คนอื่นเป็นคนเขียนบทชีวิตคุณ มาถึงตรงนี้ คุณได้ผ่านทั้งความเจ็บ ความล้ม ความโดดเดี่ยว การตื่นเช้าในวันที่ไม่อยากตื่น การลุยในวันที่ไม่มีแรง แล้ววันนี้คุณควรพูดกับตัวเองว่า ฉันเป็นนักล่าที่รอดมาได้ทุกครั้ง และฉันจะครองเกมนี้ด้วยมือของฉันเอง ปิดคลิปนี้ แล้วเขียนนิยามคำว่าอิสรภาพของคุณ ไม่ใช่ตามใคร ไม่ใช่ตามกระแส แต่เขียนสิ่งที่คุณอยากใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆ แล้วถามตัวเองว่า วันนี้ฉันลุยหนักพอจะได้มันมาหรือยัง คุณจะรวยหรือไม่รวย มันไม่สำคัญเท่า คุณมีสิทธิ์เลือกชีวิตแบบที่อยากอยู่หรือยัง เพราะสุดท้าย สัตว์นักล่าที่เก่งที่สุดในโลก ไม่ได้วัดกันที่เหยื่อที่จับได้ แต่วัดกันที่มันเลือกเหยื่อก่อนเหยื่อเลือกมัน และคุณควรเป็นคนแบบนั้น